สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาทำเครื่องในไก่ผัดพริกหยวกค่ะ ตั้งกระทะเติมน้ำมันพืชลงไป การผัดของแม่บ้านยุคทีจะผัดแบบเผ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะ โขลกพริกขี้หนูสวนใส่กับกระเทียมใส่ลงไปแบบนี้ได้ค่ะ ซึ่งเราจะ นำลงไปผัดให้กลิ่นของกระเทียมกับพริกออกมาก่อนให้ได้กลิ่นน้ำหอมก่อนนะคะ ช่วงนี้นอนดึกทุกวันเสียงก็จะแหบๆหน่อยนะคะ พอพริกกับกระเทียมโขลกเริ่มสุกหอมดีแล้วเราค่อย นำ เนื้อสัตว์ที่เราใช้ในการผัดวันนี้ลงใส่ลงไปค่ะ นั่นก็คือเครื่องในไก่ค่ะ ซึ่งเครื่องในไก่เนี่ย ถ้าได้มาสดๆแล้วทำเลยก็คงไม่เป็นปัญหา แม่บ้านที่แช่ตู้เย็นไว้อีกแล้วค่ะ สามวันก็เริ่มสีสันไม่ค่อยดี หั่นเป็นชิ้นพอคำล้างน้ำให้สะอาดหลายๆน้ำเลยค่ะ ล้างจนสะอาดดีเครื่องในไก่นี่ ต้อง จัดการกับความสุกให้ดีนะคะ จะผัดแบบรวดเร็วๆมักง่ายเหมือนกับ เนื้อสัตว์อย่างอื่นที่สุกง่ายไม่ได้ เพราะว่าเป็นส่วนที่ ถ้าไม่สะอาดจริง ถ้าไม่สุกดีจริงก็จะทำให้เราท้องเสียได้ค่ะ ต้องผัด ยิ่งผัดน้ำยิ่งออกจากเนื้อของเครื่องในไก่นะคะ ยิ่งถ้าไม่สดอย่างเงี้ย เหมือนเขาดมเขาจะเอออมน้ำดูดน้ำเอาไว้ ยิ่งเราผัดน้ำยิ่งออกออกจาก เนื้อสัตว์ ก็ทิ้งระยะไว้สักพักหนึ่งนะคะ พอสุกดีแล้วค่อย เติมพริกหยวกค่ะ ผักที่เราใช้วันนี้เป็นพริกหยวก ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายขาว ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ซอสหอยนางรม จะไม่บอกสัดส่วนนะคะ ก็ เพื่อนๆก็ปรุงเอา รสชาติตามความชอบได้เลยค่ะ ความนัวที่ จะใส่เพิ่มเติมก็คือน้ำปลาค่ะ น้ำปลาจะให้ความหอมนะคะ กลิ่นหอม ความนัวและกลิ่นหอมๆด้วย ช่วงนี้ให้ปรับไฟให้ร้อนขึ้นนะคะ ไฟร้อนสูงเลย เพื่อที่จะผัดให้ผักนั้นสุกไวๆ สุกในระยะเวลาอันรวดเร็ว ด้วยความร้อนไฟแรง เป็นเคล็ดลับที่ดีทำให้ผัก ที่เราผัดนั้นยังมีสีสดเขียวน่าทานค่ะ ต้องใส่ตัวนี้ด้วยค่ะ ผัดแบบโบราณ ซีอิ๊วดำเหยาะลงไปนิดนึงค่ะ ขอให้ได้สีสันที่สวยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมด้วยค่ะ ผัดแบบโบราณเขาจะพ่อแม่เราผัดนะ จะมีซีอิ๊วดำใส่ลงไป แต่ก่อนจะไม่มีหลายๆอย่างไม่ได้แยกออกมาเป็นซีอิ๊ว เป็นซอสหอยนางรม เป็นซอสถั่วเหลืองอะไรไม่มี ก็จะเป็นซีอิ๊วดำกับน้ำปลาค่ะ แต่ก่อนเลย นี่ก็ถือว่าเสร็จสรรพแล้วง่ายๆค่ะ วันนี้เป็นเมนูที่ทำเตรียมไว้ใส่บาตรนะคะ แล้วก็แบ่งไว้ทาน ก็จะเตรียมของไว้ประมาณนี้ทุกๆวัน ถ่ายตอนกลางคืนค่ะ จะมืด ที่ครัวจะมืดๆแสงไม่ค่อยเยอะ ก็จะได้ประมาณนี้ เครื่องในไก่ผัดพริกหยวกความอร่อยทำได้ง่ายๆ ใครก็ทำได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แม่บ้านยุคทีก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่บ้านยุคทีได้นำเสนอแบ่งปัน ขอให้เพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ